สวัสดีครับพบกับ O R A CUBE ครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวรูบิกนะครับนั่นก็คือ Gan Mini M Pro ครับผมโอเคครับเราไปดูกันเลย โอเคครับเรามาดูที่ตัวกล่องก่อนดีกว่า ก็ตัวกล่องนะครับเป็นลักษณะสีเทานะครับคล้ายๆกับ Gan Eleven M Pro เลยนะครับ หน้ากล่องเขียน Gan Mini M Pro นะก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ก็ภายในกล่องครับก็เหมือนกันเลยเหมือนกับตัว Gan Eleven M Pro ก็ทางซ้ายเป็นตัวเก็บรูบิกนะครับส่วนทางขวา นี่เลย ก็จะมีเป็น ตัวนี้ครับตัวปรับแรงแม่เหล็กแล้วก็ ตัวปรับแต่งรูบิกนะครับแล้วก็มีถุงผ้าอันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็มี การสอนเล่นรูบิกนะครับ ก็จะมีพวกการ์ดนะครับ แล้วก็คู่มือการวิธีเทคนิคเออไม่ใช่เทคนิคครับคู่มือการปรับแต่งว่าจะปรับแต่งยังไงครับ ก็ต้องแนะนำนะครับใครที่ไม่เคยใช้เก็บไว้ก็ดีนะครับเพราะว่าผมว่าของแกนนะน่าจะเป็น แบรนด์นะครับรูบิกที่คู่มือมีความสำคัญเป็นอย่างมากครับเพราะว่าเขาปรับแต่งได้ วุ่นวายมากๆนะครับก็เป็นคำเป็นคำชมแล้วกันนะครับปรับได้เยอะดีนะครับ โอเคครับมาดูที่ตัวลูกกัน โอเคมาดูข้อมูลตัวลูกนะครับก็ตัวลูกนะครับ ตามชื่อเลยครับมินินะครับมินิก็เป็นไซส์เล็กถูกไหมครับก็ลูกนี้นะครับมาที่ขนาดห้าสิบสามมิลลิเมตรนะครับผม ก็ห้าสิบสามก็ เป็นขนาดที่เล็กกว่าไซส์ปกตินะครับเพราะไซส์ปกติอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าเออห้าสิบหกนะครับแล้วก็ไม่ก็ ห้าสิบห้าจุดห้า ตอนนี้มีหลายมีหลายขนาดนะครับในตลาดดังนั้นก็ อันนี้ก็แต่นี่ก็เล็กมากนะครับมันจะเล็กกว่า รูบิกไซส์ปกตินะครับเนี่ยประมาณหนึ่งเลยนะครับก็จากที่เห็นนะครับเล็กกว่าประมาณหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นไซส์น่ารักนะครับแล้วก็น้ำหนักนะครับอยู่ที่ห้าสิบสี่กรัมนะครับ โหแบบเบาน่าจะเรียกว่าแทบจะเป็นลูกหนึ่งที่เบาที่สุดในตลาดได้เลยนะครับสำหรับสามคูณสามนะครับ คือใครที่เคยจับ Gan Eleven M Pro นะครับที่ห้าเอ่อที่มันน้ำหนักที่ประมาณหกสิบกว่ากรัมนะอันนี้เบากว่าประมาณสิบกรัมเลยนะครับ ก็ถือว่าน้ำหนักทำได้ดีมากๆนะครับ ก็รูบิกมันเล็กนะครับน้ำหนักก็ต้องเบาตามนะ แล้วก็ มาดูที่เฉดสีกันดีกว่าครับ ก็เฉดสีตามสไตล์แกนนะครับตัดกันอย่างสวยงามมากๆเลยนะ ครับก็แล้วก็ภายในก็เป็นสีขาวนะครับ ส่วนพลาสติกภายนอกครับเป็นพลาสติกด้านนะครับใครที่มีแกน สามสิบหก ไอ Carry นะครับ ก็มันเป็น เหมือนวัสดุเดียวกันเลยนะครับมีความความรู้สึกเหมือนกันเลยนะเวลาจับ โอเคครับเราไปดูที่เรื่องต่อไปกันดีกว่า โอเคครับเรามาดูที่เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของ cutting นะครับ cutting นะครับลูกนี้นะครับที่ สี่สิบห้า องศานะครับ สามารถ cut ได้ครับอย่างสบายแต่ถ้าเลยไปอีกครับ ก็ cut ได้ครับแต่จะออกแรงเยอะขึ้นมาหน่อยถ้าเลยไปอีกตำแหน่งนี้ครับ ไม่สามารถ cut ได้แล้วครับอันนี้จะเลยสี่สิบห้าองศาได้นิดหนึ่งเท่านั้นนะครับ ส่วน reverse นะครับ นี่ครับเป็นเส้นตรงลงมาเลยนะ ก็ reverse แบบ easy อ่ะ reverse นี่แบบแทบไม่ต้องออกแรงเลยครับ reverse นี่แบบสุดสบายๆเลยครับ ก็ cutting โดยรวมครับ ก็เลย สี่สิบห้า ได้เล็กน้อยตรงนี้นะครับ ส่วน reverse ก็สุดนะครับ ก็โดยรวมถือว่า มาตรฐานถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ สามารถ cut ได้เกือบทุกจุดนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเคครับ ไปดูที่เรื่องต่อไปกันดีกว่า โอเคครับ มันที่เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของการปรับแต่งนะครับ ก็รุ่นนี้ครับ การปรับแต่งจะต่างจากแกน Iridium Pro อยู่นะครับ เดี๋ยวผมหยิบแกนมาให้เทียบให้ดูนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือแกน Iridium Pro นะครับ การปรับแต่งเป็นแบบ จี อี เอส Pro นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่นะครับ มันจะไม่ใช่ จี อี เอส Pro นะครับ รุ่นล่างจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะต่างกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการปรับแต่งเป็นยังไงนะครับ เราต้องใช้ตัวนี้ครับ ตัวกล่องสีขาวที่เขาให้มานะครับ นี่เลย เปิดฝาออกมาครับ ภายในครับจะมีแท่งเล็กๆสีขาวแล้วข้างๆนี่ก็คือแท่งแม่เหล็กครับไว้ปรับแรงแม่เหล็กก็เหมือนแกน Iridium Pro เลยครับที่มีแท่งแม่เหล็กแถมมาให้ แล้วก็ตัวกลางครับ อันนี้เป็นตัวปรับแต่งนะครับ อันนี้จะไม่มีแบบตัว nut นะครับ ที่เป็นสีน้ำเงินสีฟ้าและสำหรับการนี้ไม่มีนะครับ อันนี้มันปรับในชิ้นเดียวได้เลยครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ไม่ต้องพกอะไรเยอะแยะนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการปรับแต่งดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ อย่างแรกครับ นี่ตัวปรับแต่งเห็นไหมตอนนี้มันจะเล็กๆสั้นๆนะครับ เราจะยืดขยายมันออกนะครับ วิธียืดก็ง่ายๆนะครับ เราก็ดันให้ตรงครับ เนี่ยมันจะมีโลโก้อยู่อะดันให้ตรงล็อกครับ ถ้ามันไม่ตรงบิดก็ลองบิดดูรอบๆครับ บิดบิดดูครับ ลองบิดดู ผมก็ไม่แน่ใจเราต้องลองบิดดูครับ เนี่ยมันจะมีดังแก๊กตรงที่มันดังแก๊กเนี่ย พอแก๊กปุ๊บแล้วคุณก็ดึงต่อนะครับ แค่นี้ครับผม แค่นี้ก็ตรงแล้ว แล้วก็แข็งแรงครับ มันจะยืดแล้วก็แข็งแรงด้วย อ่า การปรับแต่งครับ แล้วเรามาดูกันครับว่ายังไง ก็มันจะคล้ายๆกับแกน Iridium Pro เลยนะครับ ก็จะปรับได้ทั้งสองตำแหน่งครับ ปรับตรง nut ที่เป็นสีฟ้าเห็นไหมครับ แล้วก็ปรับตัวสีใสที่เป็น จี ที เอ็น นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเลยครับ แต่อันนี้สีฟ้าเขาจะเรียกว่า nut นะครับ อันนี้จะเป็น numerical variable nut ใช่ไหมครับ ตัวนี้จะเป็น new เอ่อ numerical distancing nut นะครับ ตัวสีฟ้านะครับ ก็การปรับครับง่ายๆเลยอันนี้ อันนี้ไม่ได้ใช้มือนะครับ อันนี้จะใช้ตัวฝาครอบด้านกว้างลงไปครับ ครอบที่ตัว nut นะครับ ครอบอันนี้นะครับ ครอบลงไปเลย แนะนำว่าอย่ากดแรง ถ้าเรากดแรงนะครับ มันจะหลุด จะเกลียวออกมาเลย มันจะเด้งมันสปริงเด้งออกมาเลยนะครับ อันนี้ให้กดเบาๆพอครับ แล้วค่อยครอบพอแล้วก็บิด การบิดนะครับ บิดตามเข็มนาฬิกานะครับ อย่าบิดทวนนะครับ นี่แล้วแค่นี้ก็บิด จะเป็นเสียงแก๊กๆนะครับ แค่นี้เองครับ นะบิดไปเรื่อยๆ แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าตำแหน่งไหน อยู่ตรงไหนอะไรยังไงครับ ซึ่งตอนแรกผมก็งงครับหาไม่เจอครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ผมกว่าจะเจอก็งงครับ ไปไปเห็นเองแบบงงดูเลขยังไง คือแบบดูอ่านอ่านแล้วก็ไม่ไม่รู้เรื่องครับ ไม่เข้าใจครับ ดูคลิปต่างประเทศก็ไม่รู้ครับ จนมาเจอครับไอตัวเล็กนี่นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ อ่า ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมจะไปดูนะครับว่ามีภาพหรือเปล่าเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ ตรงนี้ครับ อืมแป๊บนึงนะครับ ไฟมัน เห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยว นี่นี่นี่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย มันจะมีที่เป็น รอยเว้าเล็กๆนะครับ มันจะเป็นรอยเว้าเล็กๆเห็นไหม ตรงนี้ตำแหน่งนี้จะมีรอยเว้าเล็กๆครับ ก็ถ้าเลขตรงนี้เห็นมันจะมีเลขรอบๆอยู่ ถ้าเลขเราเนี่ยมันตรงกับรอยเว้าเล็กๆตรงไหนเนี่ยอย่างตอนนี้ครับไม่รู้กล้องเห็นไหมน่าจะเห็นนะครับ เลขสามนะครับ ตรงกับรอยเว้านี้ก็คือตอนนี้ความหลวมอยู่ที่ระดับสามนั่นเองนะครับ เห็นไหมเอ่ย อันถ้าเราบิดใหม่ครับ บิดไปอีกทีหนึ่ง ครอบบิด ก็ตอนนี้นะครับ ดูใหม่ รอยเว้าเห็นไหมครับ ดูตอนนี้รอยเว้าหยุดเลขที่สองครับ ก็ง่ายๆครับ ตอนนี้ความหลวมอยู่ระดับที่สองนั่นเองนะครับ โอเค แล้วเราจะรู้ได้ไงอันไหนหลวมสุดไหนแน่นสุดนะครับ ก็ เลขที่สี่นะครับ คือความหลวมที่สุดนั่นเองนะครับ ส่วนหมายเลขหนึ่งคือความแน่นที่สุดนั่นเองนะครับ ผม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราผมขออนุญาตปรับกลับนะ ผมตอนแรกผมปรับไว้ที่สามนะครับ ก็นัดนะครับ เป็นตัวปรับความแน่นหลวมนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวสีใสนะครับ เราจะไม่เรียกว่า จี ที เอ็น แล้วนะครับ เราจะเรียกว่าเอ่ออืม tension nut นะครับ เป็นตัวปรับความตึงของนัทนั่นเองนะ ก็การปรับง่ายๆครับ ใช้อีกด้านหนึ่งแทนครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ ถ้าเราไม่จะไม่มองตัวสีฟ้าต้องสีใสครับ ภายในสีใสเนี่ยมันจะมีตัวล็อกหนึ่งเนี่ยที่มันจะสามารถเห็นสปริงได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงขอโทษนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัส โอเค เห็นไหมครับ มันจะมีเนี่ยตรงเนี้ยที่เราสามารถเห็น สปริงเข้าไปได้เลยอ่ะ มีทั้งหมดสามด้านเห็นไหมครับ ตรงนี้อีก แล้วก็ตรงนี้ ที่มันจะเป็นร่องรอยเว้าครับ คือมันไว้ไว้สำหรับการใส่เนี่ยตัวเอ่อตัวปรับนะครับ ลงไปครับ แล้วก็บิดเลยครับ อันนี้จะไม่มีตัวเลขนะครับ อันนี้เราต้องนับเอาเองนั่นเองนะครับ แล้วก็บิดเลย อันนี้นะครับ ตัวใสเป็นการปรับ ไม่ใช่ปรับแน่นหลวม อันนี้เป็นปรับการปรับความยืดหยุ่นนะครับ ความตึงของสปริงนั่นเองครับ อันนี้ก็มีสี่ระดับเหมือนกันครับ แล้วก็นับไปอันนี้ต้องนับสอง สาม สี่พอสี่ปุ๊บ แล้วพอมาที่ตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยหนึ่งมันจะเป็นตำแหน่งที่หล่นลงมาที่เดิมนั่นเองนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ ตำแหน่งตำแหน่งที่หนึ่งมันปรับเหมือนโมยูเลยครับตำแหน่งที่หลวมที่สุดก็คือตำแหน่งที่หนึ่งมันจะหล่นลงมาดังแกลกที่ดังที่สุดนั่นเองนะครับ นี่ก็คือการปรับแต่งนะครับ โอเคครับ ก็การปรับแต่งนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับการปรับแต่งตรงกลางนะ มันง่ายมากเลยนะครับพกแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็ปรับแต่งได้เลยทั้งลูกเลยนะครับ โอเคครับเรามาดูที่เรื่องต่อไปก็คือ การปรับแต่งแม่เหล็กนั่นเองนะครับ ก็การปรับแต่งแม่เหล็กเหมือน Gan Irium Pro ทุกอย่างเลยครับ เหมือนทุกอย่างครับ ไม่มีอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมเลยครับ ก็ปรับตรง corner ถูกไหมครับ แม่เหล็กของ Gan Irium Pro ครับ ก็นี่นะครับ ปรับตรง corner ก็นี่นะครับ เห็นไหม เอาแท่งเหล็กเนี่ยที่ให้มาครับ ดันออกนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองดันดูนะครับ นี่ตอนนี้มันจะเห็นไหมอยู่ทางขวานะครับ การปรับง่ายๆครับ ก็แค่ดันดันไป อ้อโทษครับ ดันแรงไป นี่ครับ แป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้ทางขวาตรงกลางก็คือแม่เหล็กปานกลางครับ ทางซ้ายคือแม่เหล็กที่แรงที่สุดนั่นเองนะครับ ทางขวาก็คือแม่เหล็กที่หลวมที่สุดนั่นเองครับ ก็แม่เหล็กปรับตัวนี้ได้สามนะครับ แล้วเรายังสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้อีกเห็นไหมครับ เหมือน Iridium Pro เลย เปลี่ยนจากสามเหลี่ยมนะ เป็นหกเหลี่ยมนั่นเองนะครับ ก็ถอด ถอดเนี่ย การถอดง่ายๆครับ บิดทวนเข็มนาฬิกาครับ แค่นี้ เวลาใส่ก็ใส่เข้าไปแล้วก็บิดตามเข็ม แค่นี้ครับ ก็ได้แล้ว นี่คือเรื่องของการปรับแต่งทั้งหมดนะครับ ก็สามารถปรับแกนกลางได้ทั้งหมด สิบหก นะครับ บวกตรงแม่เหล็กอีก เอ่อ อีกหก ถูกไหมครับ ก็รวมทั้งหมดเป็น เก้าสิบหก รูปแบบนะครับ ถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะ น่าจะ เก้าสิบหก นะครับ ถ้าคำนวณผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ นี่คือเรื่องของการปรับแต่งทั้งหมดนะครับ ก็ปรับแต่งได้เยอะแล้วก็หลากหลายมากๆครับ แล้วก็ง่ายกว่าเดิมด้วยนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูที่หัวข้อต่อไปดีกว่าครับ โอเคครับ หัวข้อต่อไปครับ คือเรื่องของ feeling นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเสียงอะไรหรือบีทยังไงเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ก็ผม ต้องบอกกันนะครับ ลูกนี้นะครับ มันมีความ ยังไงก็เป็นความเป็นแกน คือมีความนุ่มค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้นะมันจะไม่ได้นุ่มแบบแกน Iridium Pro นะครับ อันนี้ไม่ได้นุ่มเท่านะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ครับมันจะมีความแข็งมากกว่า แล้วก็กรอบมากมากกว่านะครับ feeling มันเหมือนแบบการที่เอาแกน Iridium Pro ผสมกับแกน สามหก ไอ Carry เลยครับ คือมันเหมือนมากๆครับ มันมีความนุ่มของแกน Iridium Pro รวมเข้าไป แล้วก็เติมความแข็งกับความกรอบนะครับของแกน สามหก ไอ Carry นะครับ แต่ผมรู้สึกว่ารุ่นนี้มันดีมากๆครับ คือมันมั่นคงนะครับ แล้วก็บิดแล้วมันมันมั่นคงอ่ะ บางทีนะครับ ของ Gan Elite M Pro ผมก็รู้สึกรำคาญบ้างนะตรงที่ ตรงที่ผมเคยบอกครับ ที่ในคลิปที่บอกเอ่อ วี เอส กับ Elite M Pro ครับ คือมัน บางที feeling มันก็แบบบิดสบายเกินไปนะ บางทีก็ไม่ค่อยชอบที่มันสบายเกินไปนะครับ แต่อันนี้ไม่ได้หมายความว่ามันลำบากหรือว่าบิดไม่สบายครับ อันนี้มันแค่แบบกำลังลงตัวดีนะ มันแข็งแข็งกับกรอบด้วยนุ่มด้วยนะ มันกำลังโอเคนะครับ ในเรื่องของ feeling ผมรู้สึกประทับใจมากๆเลยนะครับ เพราะกับแม่เหล็กที่ค่อนข้างแรงนะรุ่นนี้แม่แม่เหล็กค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรเลยนะรุ่นนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หัวข้อต่อไปดีกว่าครับ ก็หัวข้อต่อไปครับคือคุณภาพในการเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักหนึ่งโซฟแล้วกันนะครับ โอเคครับ เราไปดูกันเลย โอเคครับ ก็อย่างที่เห็นจากการรีวิวไปทั้งหมดนะครับ ก็ทุกคนก็ได้เห็นคุณภาพแล้วนะครับ ผมจะมาทำการสรุปนะครับ ว่ารุ่นนี้เป็นยังไงอะไรยังไงครับ ก็รุ่นนี้นะครับมาจากทางร้าน Candyspeed นะครับผมในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ก็ ทุกคนก็อาจจะเห็นแบบก็พูดจริงๆนะมันอาจจะรู้สึกว่ามันแพงไปนิดนึงนะครับ แต่ต้องเข้าใจครับมันเป็นของ GAN GAN ก็ออกราคานี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ถามว่ามันคุ้มไหม ผมว่าคุณภาพนะครับ มันคือที่สุดของ GAN นะตอนนี้แล้วครับ เพราะว่าการปรับแต่งนี่มันคือตัวล่าสุดเลยครับ มันใหม่กว่า Elite M Pro อีกนะครับ คือมันเอา GAN สิบสองครับหรือ GAN สิบสองเนี่ยมาใส่เลยนะครับ ทุกอย่างเลยฟีเจอร์เอามาใส่ในนี้แค่ย่อขนาดลงมานะ ผมว่านะมันเป็นประมาณนั้นเลยอะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ใช่แบบตัวที่เป็น maglev นะที่เป็นตัวแม่เหล็กเป็นเออแกนกลางเป็นแม่เหล็กนะอันนี้จะเป็นสปริงอยู่นะครับ ผมว่าจริงๆมันก็ว่ามันผมว่ามันสุดแล้วนะทุกอย่างอะ มันคือมันเอาฟีเจอร์ตัวท็อป GAN มาใส่แล้วนะครับ แต่ว่ามันย่อขนาดเหลือ ห้าสิบสาม มิลนะครับ ก็ถ้าใครสนใจแบบก็ลองพิจารณาดูครับว่า ห้าสิบสาม มิลคุณเล่นถนัดไหม แต่ว่าถ้าอยากลอง one hand ผมว่าตัวนี้แบบ ต้องลองดูครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าคุณจะถนัดไหมลูกเล็กนะครับ แต่ผมว่าลูกเล็กมันถนัดกว่าลูกใหญ่นะ มันจะจับถนัดมือกว่านะครับ ลูกเล็ก แต่ต้องลองดูครับว่าผมเองก็เล่น one hand ไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ว่าผมว่ามันก็ เหมาะในระดับหนึ่งเลยนะสำหรับ one hand นะครับ ส่วนสำหรับสองมือนะครับผมแนะนำสำหรับคนที่มือเล็กแล้วกันนะ ถ้าคนที่แบบมือใหญ่หรือจับไซส์ปกติมาเนี่ย ก็ห้าสิบสามก็ต้องพิจารณาดูนิดนึงครับ ถ้าอยากจะเอาเป็น main ก็ต้องปรับตัวนิดนึงนะครับ ก็ต้องลองปรับตัวดูนะครับ ถ้าอยากเอาเป็น main สองมือนะ ก็ต้องลองดูครับ แต่ว่าถ้าไม่ติดขัดอะไรอ่ะ อยากลอง feeling ตัวท็อปก็ลองก็ลองลองดูครับ อันนี้ผมว่า feeling มันใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็เหมาะกับสำหรับคนที่เป็นแบบ แฟนของ Gan อยู่แล้วนะครับ ก็ตัวนี้มันเป็นคอลเลคชันที่ดีเลยนะ ไซส์มันเล็กกว่าทั่วไปอ่ะ มันน่ารักดีนะครับ โอเคครับ ก็การสรุปก็ประมาณนี้ครับ ก็ใครอยากลอง one hand ก็ลองดูได้ครับ แต่ถ้าอยากลองสองมือก็ พิจารณาดูนะครับ แต่ถ้าอยากสะสมก็ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ตาม budget แล้วกันนะครับ เพราะตัวนี้ก็ราคาประมาณเกือบ สองพัน บาทนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับการรีวิวในคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปในวันนี้มีเท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ